คำเตือน Mod vs AGOTI อาจจะทำให้ผู้คนผู้ชมบางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการด้านรับรู้รูปภาพรู้สึก ไม่สบายใจหรือรำคาญได้ ก็ได้โปรดถ้าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่อง การรับภาพนะฮะ ก็ขอให้ ปิดคลิปนี้ไปด้วยนะครับผม แล้วก็ มันจะหาความยากระดับ Extreme และ Insane จะไม่ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ เราแนะนำให้เล่น Hard จะดีที่สุด กด Enter เพื่อไปต่อ Hey yo สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผม อยู่ผมมอแมมเหมือนเดิมครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ใน Friday Night Funkin' vs AGOTI Mod หรือ AGOTI Mod นั่นเองนะครับผม mod นี้ก็ผมไปเจอเอาในเกม Banana เนาะผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็โอเค เรามาลองดูกันหน่อยแล้วกันเนาะเราไปเริ่มกันเลยครับ Holy shit ว้าว ดังโคตรแป๊บนึง ว้าว ชีต โคตรเท่ เอ้ย เอ้ย เย้ เท่มากอะผมไม่เห็นเปิด skin แบบนี้วู้ ชีตหรูโคตร หรูโคตรเลย อะไรวะเนี่ย เหมือนมันทำให้ผมนึกถึง Persona เลยอะชีตผมชอบ Persona มาก ชีตเพลงก็มัน อันนี้อะไรอะ Page General Resolution Full Screen ปรับเป็น True ครับ อ่า S A Counter เอ พี เอส Cap Memory to Brightness ไม่ต้องปรับเพิ่ม Gamma ไม่ต้องปรับ อัน เอ่อ General ผมอยาก Support คืออะไร อ๋ออ๋อ Support คือเด้งเด้งมาหน้าเกม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอสำรวจอะไรนิดหน่อยก่อน Resolution เอฟ พี เอส Counter เอฟ พี เอส Cap Memory Gamma Filter เอ่อไม่ต้อง Page อ๋อ เลื่อนหน้า อันนี้คือพวก Sound Effect จี พี เอ็กซ์ คืออะไรวะ เอ่อ มีปรับอะไรเยอะมากเลยเนี่ย Gameplay เออ Offset ไม่ต้องปรับครับ สแปม ห้ามสแปมปรับเป็น false ไว้ อืม Rate damage ไม่ต้อง combo cutscene เปิด Control ดี เอฟ เจ เค โอเค Gameplay เออไม่ได้ไม่ได้ใช้อ่ะโอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งถึงเป็น ดี เอฟ จี เค พอแล้วโอเคมาเล่นกันเลยแบบจะอย่าโอ้โคตรหรูหรูมากอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะมาเทียมาซินเอเลสมาราธอนอ๋ออันนี้มาราธอนอันนี้เอเลสอันนี้ modifier present story mode ครับผมชี้เท่มากโอ้โหเท่ tutorial ก็เหมือนกับเดิมนะฮะอ๋อนี่ไงข้างบนมี easy normal hard expert insane โอเคอ่า weak ยิ้มโอเคนะฮะ weak ยิ้มฟันฉลามเพลงมีหมดสามเพลงครับผม Screenplay Parasite แล้วก็ A G O T I โอเคผมไม่เล่น Insane นะผมเล่นแค่ Hard พอเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยมาเช็คทีหลังว่า Insane เป็นยังไงโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผมอะไรอะไรเนี่ย Standard อ๋อปกติ Flip ก็คือกลับด้านไม่ไม่ Chaos เอ่อไม่ One Arrow กดปุ่มเดียว Stand ไม่ Standard นั่นแหละเล่น Standard ที่มอนนี่เขาทำหรูมากเลยอ่ะผมก็ชอบเลยอ่ะแค่แค่ยังไม่ทันเล่นเกมผมก็ชอบแล้วอะอะไรวะเนี่ยอ๋อโอเคครับ cutscene อ๋อได้ยินผมไหมน่าจะดีนะโอเคนี่ประหลาดนะเนี่ยอีโบยินดีต้อนรับผู้ต้องขังมันก็ผ่านเวลามานานแล้วนะที่ฉันไม่ได้เห็นหน้าประหลาดประหลาดของคนเนี่ยหรือแค่หน้าเฉยๆถ้าใจพูดนะแล้วตกมาที่นี่เป็นไงบ้างอะแบบสกีเบเบเดเบฉันประหลาดนะเนี่ยที่คนตัวเล็กๆอย่างแกตกมาแล้วไม่ไม่เป็นอะไรเลยอะเออแล้วก็ไม่ร้องไห้ด้วยเกเดบบบบ ฉันคิดฉันหวังว่าแกจะมีคำด่าที่ดีกว่านั้นนะอ้าวเมื่อกี้ boyfriend เราด่าไปเหรอลำโพงแตกนั่นน่ะดู background สิลำโพงเราพังไปแล้วแต่ girlfriend ก็ยังมาเนาะเออเพราะว่าพวกเราจะต้องอยู่ที่นี่กันอีกสักพักใหญ่เลยล่ะใหญ่สักพักใหญ่ก็นานพอสมควรเลยแหละปีบโอเคครับมาครับอาโกติมั้งผมเรียกงั้นนะอู้ชีเท่โคตรอะไรวะเนี่ยมาโอ้เริ่มเลยเหรอโอ้เย่โอเค ปั๊ม โอเค ชีตเพลงใช้ได้อยู่นะ vocal เขาเหมือน เหมือนเหมือนเสียงเครื่องดีดอะเครื่องเครื่องสายอะเออแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ชีตทำไมเพลงเมื่อกี้มันคุ้นวะ มีใครคุ้นเหมือนผมบ้างไหมผมโคตรคุ้นเลย ชีตเพลงดีนะ เอ้ยเอาดิ โอเคตึ๊ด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 โอเคเออเช็ด ผมกดพลาดอะ ชีต เพลงเพราะมากเลยเนี่ยผมชอบมากเลยมันดี วันนี้ยังไม่ได้วอร์มมือด้วยก็อาจจะเล่นแย่หน่อยเนาะ นี่เป็นเพลงแรกเลยที่ผมได้เล่นผมไม่ได้เล่น rhythm มาเลยวันนี้ผมมัวแต่ทำงาน โอ้ยมันหลุดนิ้วมันมันไม่โดนกดไปไม่โดนเลยละเออมีสองครับโอเคโอเค S นะฮะ ก็ อ่า S C S D C B คืออะไรไม่รู้อะเจ๋งเลย พยายามที่จะไม่พลาดสักตัวสำหรับ เอฟ ซี นะกดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อไปต่อโอเค ผม Enter อะมันไปไหมอะ เอ้าเกม โอเคโอเคเกมแค่ค้างเฉยโหลด cutscene เพิ่ม ก็ไม่เลวเลยนี่นะ นี่แกผ่านเอ่อ แกผ่านเพลงแรกของฉันไปได้ แง่อยู่แล้วเพลงแรกไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นนี่อยู่ฉันจะผ่านไม่ได้งั้นแหละ เฮ้อ ดูเหมือนว่าการจองจำนี้จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปตั้งแต่แกเข้ามานะ อยู่แล้วผม entertain คนเก่ง อ๋อใช่สิฉันควรจะบอกแกเรื่องนี้ด้วย นายอยู่ ใน The Void หรือเรียกง่ายๆว่า คุกพิเศษ ของฉันเอง ในเป็นสถานที่ที่พวกศิลปินนั้นตายแต่คิงพินยังคงเหลืออยู่ คิงพินนี่หมายถึงอะไรอะ ไม่เข้าใจเลยฮะ ก็วิธีที่จะออกจากที่นี่ได้ก็มีเพียงแค่ผ่านการ rap battle เท่านั้นแหละอ่าโอเค ตลกดีใช่ไหมล่ะ ไม่นะ เออแต่นั่นก็เป็น คำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคำแนะนำที่มันห่วยหน่อยอะ และฉันก็ไม่อยากจะรู้ด้วยว่าเธอมีแผนอะไรสำหรับเรื่องสำหรับแผนการอะไรสำหรับเรื่องต่อไป ไม่เข้าใจสักนิดเลย ตอนนี้คือเนื้อเรื่องงงมากผมไม่เข้าใจเลย แก แกต้องดิ้นรนงั้นเหรอฮะ เฮ้อ นั้นฉันขอดู อ่า นั้นฉันขอดูแก เอาตัวรอดจากเพลงนี้หน่อยละกัน ประมาณนั้นมั้งที่ผมแปล โอเค ก็คือ ยัง ดวลและ battle อยู่ดี โอ้ มาดีนะเนี่ย ผมชอบ เพลงช้าเหรอ ไม่ละ โอเค ไม่ใช่เพลงช้า เจ็ด เออเย่ โอเค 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 ยังได้อยู่ โอ้ เบสหนักมากเลยวะ ตัวละครเขาเท่มากเลย ผมก็ชอบเลยอากุติอะ ผมขอเรียกเขาว่าอากุติกัน เรียกไง โอเค เช็ด โอเค ยังกดได้อยู่ เออ เยี่ย โอ้ย เพลงดีเลยอะ เพลงดีมากเลยอะ ชิด ชิด เบสหนักอะ โอเค เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอ้โห ก็มีขนาดเลยนี่หว่าโกติ โอ้ อุ้ย ฮะ เดี๋ยวนั้นนะเมื่อกี้นั้นคาถานินจากันเหรอ Perfect ใน โอ้ย จี เอฟ ซี ครับ นาทำ Only Six เพื่อสำหรับ เอ็ม เอฟ ซี กดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อ continue อู้ เรามาดีอยู่นะ เรามาดีอยู่นะ โอเค จี เอฟ ซี ครับ good good มั้ง ดีแหละ เออ ความหมายไม่ดีแหละ จีด อ่า โอ้เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนหน้านี้ผมผมเห็นเขาใช้คาถาดินจาไหมเขาเป็นเฮโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งเหรอใช่ปะรุ่นที่หนึ่งปะที่ใช้คาถาไม้อะเออน่าจะใช่แหละมั้งผมไม่รู้อะ ไอเด็กเวนนี่ นี่แกเข้ามาที่นี่เพื่อที่จะมาล้อเลียนฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้เห็นโลกภายนอกมาเป็นปี และนี่คือสิ่งที่ฉันได้งั้นเหรอ เอ่อ อันนี้ผม ก็งั้นแล้วก็ ไหนๆแกกับฉันก็ทำลาย โลกเวนๆนี้แล้ว พวกแกสองคนจะต้องมาเป็นตัวตายตัวแทนของฉัน แก ไอ เอ่อ ประหลาดใช่ ผมแปลงั้นแล้วกัน ชีโคตรเท่ โน้ตสั่นไปสมาด้วยว้าวมาอาโอตินายจะใช้เพลงอะไรเพื่อ จะล้มเรา จัดมาเพื่อน ชีดโน้ตเมื่อกี้มันหมุนมะ ชีด ชีดโน้ตมันหมุนด้วยโคตรเท่ บันไดฮะ ชีด โคตรเท่ โอเค ชีด ชีดเพลงโคตรมันอะตอนเนี้ย ชีดผมพลาดอะไรไปเมื่อกี้ ผม ช่างมันเถอะ ชีดโคตรหนุกอะ มอสหรูมากผมโคตรชอบเลยอะ โอเค let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่นหนักมาเลย โอเค โอเค โอเคยังได้อยู่ เพลงมันโคตรอะ ชีด ผมชอบทำเมื่อกี้โคตรเลย อู้บันไดยาวเหรอโอเค โอ้โหมัน มัน มันโคตรโอ้โห สุดยอดมอดสุดยอดมอดเลยสุดยอดมอดผมโคตรชอบ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหลังจากที่พวกเขาออกมาจากได้ The Wall The Void Boyfriend และ Girlfriend กลับบ้านกลับไปที่บ้าน ยังไงก็ตามอาโกตินั้นได้ตามกลับไปตามไปหาเพื่อนเก่าของเขา เฮ้ย โต หืม อาโกติ แกไปอยู่ไหนมาเนี่ย ก็เออ ฉันมีเวลาที่เลวร้ายสักที ว้าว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 เฮ้ยอ้าว อะไรวะ ฉันยังเจ็บอยู่เลยนะรู้ไหม อาโกติฉันเป็นผู้จัดการของแกนะ แกแกอยู่ๆจะวิ่งหนีหายไปแบบนั้นไม่ได้นะฉันมีคำถามที่ยังตอบกับ report อ่ารายงานที่เข้ามาเกี่ยวกับการหายตัวไปของแกน่ะ เฮ้ยฉันก็ไม่ได้อยากจะหายไป ด้วยตัวเองหรอกนะรู้ไหม อ่า ไอ้โง่เอ้ยให้ฉันได้อธิบายสักครั้งหนึ่งได้ไหม โอ้โอ้โอเคก็ได้ แล้วมันคืออะไรล่ะ นี่แกไปทำตัวให้มีปัญหาหรือยังไงอ่ะ ฉันไปอยู่ที่ The Void มา The Void งั้นเหรอ ได้ยังไงอ่ะ ก็ไอ้แก่ดับเบิลดีกับไอ้คุณแม่นั่นน่ะ มัน เกลียดฉันที่ฉันเด่นกว่า ศิลปินคนอื่นๆพวกนั้นเลยพยายามที่จะกำจัดฉันหมายถึง พ่อ พ่อ Daddy Dearest ว่าพ่อของ girlfriend กับแม่ girlfriend น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะใช่ Double D Double D ก็ Daddy Dearest ใช่ เฮ้อ ไอ้พวกปีศาจเวรเอ้ย และฉันก็ออกมาได้ ด้วยไอ้เด็กหัวฟ้าแล้วก็ แฟนมัน ที่ ใส่ แฟนของมันผ่านการ rap battle อะไรนะ ใช่แปลกดีเหมือนกัน มันประหลาดไหมที่เธอจะใส่เสื้อสีแดงอะ girlfriend เราใส่เสื้อสีแดงอยู่แล้วเพื่อน ลองคิดดูดีๆสิใช่ไหมล่ะ งั้น ลูกสาวเดียเรสก็อยู่กับนายงั้นเหรอ อะไรนะ พวกเราต้องตามหาเขา ทำไมอ่ะ ให้ตายสิทำไมบทมันยาวจังวะผมขี้เกียจทำเสียงกันเนี่ย <laughs> บทอย่างยาวเลยอะไรวะเนี่ย แต่เนื้อเรื่องน่าสนใจนะเนื้อเรื่องน่าสนใจมากเลยอันนี้คนนี้เขาชื่อโซลาซ่าเนาะ โซลาซ่าเออใช่ ชื่อประหลาดดีเหมือนกัน อ่า จากสิ่งที่นายพูดมามันก็มี หลักฐานที่จะส่อให้ถึงความอันตรายในภายภาคหน้าได้ แล้วพวกเราต้องตามหาเขาตอนนี้เลยเหรอ ฉันยังเหนื่อยอยู่เลยพวก เฮ้อไม่เป็นไรหรอก นั้นคืนนี้พักก่อนแล้วกัน ฉันจองโรงแรมดีๆใกล้ๆไว้ให้ละ และแน่นอน มันคือห้าดาว ว้าว โรงแรมห้าดาว รวยเนี่ย ว้าว โรงแรมห้าอ่า ไม่ใช่สิ ความหรูหราที่สุดสำหรับพ่อหนุ่ม อ่า พ่อหนุ่มแห่งดวงดาว มันเป็นคำเปรียบเปยอะ Starman ประมาณแบบ คนที่เฉิดฉาย เออ ช่างมันเถอะ S plus ครับ เจ๋ง พยายามไม่พลาดทั้งหมดเพื่อ เอฟ ซี โอเค ไม่เป็นไรเพื่อน ชีดเป็น mod ที่ดีมากเลยนะ รู้ไหมคุณ โอเค ผมจะ free play สักหนึ่งตา แล้วผมจะเล่น AGOTI ใน Insane เรามาดูกันว่า Insane จะยากแค่ไหนกันเชียว Standard ครับผม let's go โอเค เนื้อเรื่องเดี๋ยวผมจะสรุประหว่างเล่นไปแล้วกันเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุปตอนท้ายคลิปแหละ เพราะนี้มันอัดมา สิบแปด นาทีแล้ว เกือบสิบเก้า นาทีแล้ว สิบเก้า นาทีแล้วจริงๆแล้ว เรามาดูกันฮะว่าเพลงนี้จะยากขนาดไหนกันเชียวในโหมด Insane ผมว่ามันยากมากๆเลยเลย โอ้โหชีดโคตรยาก โอเค ยังเล่นได้อยู่ โอเคโอเค ชีดอะไรวะนั่นน่ะ อ่ะตื้อตื้อ โอเค โอเค ยากโคตร โอ้ชีดมันยากยากยากอะไรผมเลย ชีดอะไรวะเนี่ย โอ้โห ยากยาก ผมไม่อยากนึกถึงท่อนบันไดเลยอะ ผมไม่อยากนึกถึงท่อนบันไดเลยอะไอ้ท่อนบันไดตอนจบอะ โคตรยากเลยอะ เออ ผมเผลอกดโดนอาเออช่างมัน ก็เป็นโอกาสดีที่ผมจะได้ออก โอเค กลับมาหน้าหลักครับผม ก็ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับผม ที่เข้ามาดูคลิปของผมในวันนี้นะครับ ก็ mod นี้เป็น mod ที่สุดยอดมากๆครับผม โดยทั้งเนื้อเรื่อง ยู ไอ ยู ไอ ที่ผมหมายถึงก็คือไอ้ไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเออหน้าตาหน้าจอเกมและ loading screen เพลงสุดยอดครับผม ดีไซน์ character สุดยอด ผมหวังว่า mod นี้จะมีอัปเดตอีกนะครับผม mod นี้สนุกมาก สิบเต็มสิบครับผม อีก mod หนึ่งเลยที่เป็น mod โปรดของผมนะครับผม ก็หากท่านผู้ชมชอบกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับผม อยากคอมเมนต์อะไร ก็คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อขอ mod เพิ่มได้ หรืออยากจะให้ผมเห็นโดยตรงเลยแบบเข้ามาพูดคุยกัน เข้า Discord Community มาได้ครับ ลิงก์ Discord ของเราอยู่ใต้ Description นะครับผม ก็ถ้า มีอะไรอยากติชมผมก็คอมเมนต์ได้อยาก หากใครดูเป็นคนดูใหม่เนาะแล้วก็ชอบคลิปนี้กด subscribe ผมเลยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับลืมอย่าลืมกดแชร์นะครับผมเพื่อที่จะส่งต่อให้คนอื่นดูแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้มาแย่งเมนแรกก่อนใครด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมขอให้มีกับขอให้มีความสุขกับวันหยุดมากๆครับผม สวัสดีครับ